สวัสดีครับ วันนี้ สวนเพาะรักอยุธยามาพาชมสวน ดูสวนกันดีกว่านะครับสวนที่ผมทำเองนะ ผมและแม่ค้าทำเองนี่ยังอยู่นะจ๊ะเศรษฐีวินสันสิงห์บุรียังอยู่นะยังอยู่สองต้น ใครที่ชอบนะขายเท่าไหร่นะ พันสามเก้าสิบสำหรับสิงห์บุรีนะจ๊ะสองต้นยังอยู่นะ สิงห์บุรีสองต้นนะยังอยู่นะส่วน อันนี้อยุธยานะจ๊ะลายสวยๆอย่างนี้เลยนะอยุธยา อยุธยายังอยู่เหมือนกันนะจ๊ะจำราคาไม่ได้แล้วนะใครสนใจก็ทักมาได้นะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะจ๊ะนี่ไม้ยังอยู่นะกุ้งก็มีนี่กุ้งที่สวนนะ กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแท้ๆเลยนี่จันเงิน นี่ควัก นะนะควัก ควักอาหินอ่อนอันนี้ครีมสามสีให้ดูหน่อย นี่นะ นี่นะจ๊ะนี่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  ใครสนใจโทรมาเลยนะศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะจ๊ะวันนี้อัปเดตให้ดูหน่อยไม้มีอะไรบ้างนี่นะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ ตรงแผนกวางไม้นี่นี่ของยังมีอยู่ นี่นะครับผม ลองดูนะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อน มุมกว้างของสวน จะเวียนหัวได้ไหม จะเวียนหัวกันไหม นี่นะจ๊ะสวนไม่ใหญ่ไม่โตทำเอง นะครับ เราทำเองแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วทำไม่ทัน พี่ๆอันนี้เป็นขวักดำก็มีนะขวักดำอ่าเดี๋ยวพาเดินดีกว่านี่ไทคอนของเรา พาเดินหน่อยพาเดินหน่อย อืมเราก็ดูเนี่ยนะจ๊ะไม้ใบ ไม้ใบที่ส่วนเยอะแต่ไม่ค่อยได้เอาไปขาย <laughs> ไม่ค่อยได้ลงเลยไม้ใบ การส้มมีแต่ไม้ใหญ่ๆไม่ไหวนี่อีพีนะจ๊ะเอาขึ้นเสาเลยที่สวน อ่ะนี่ก็จะเป็นไม้ อันนี้ประกายดาวนี่นี่นี่ที่สวนเรามีด้วยนะประกายดาวไกลๆนี่นี่ บุตร กายดาวบุตรเบิด นี่บุตรฟูมินเราก็มีนะนี่พามาดูพามาดู ฟูมินนี่ฟูมินนี่เรายังอยู่นะพี่ ฟูมินเราขายแปดร้อยเก้าสิบหลมส่งใช่ไหมยังอยู่นะจ๊ะสามกระถาง ใครสนใจชอบมาได้เลย เงียบเลยพักนี้ พี่เขาบอก เศรษฐกิจไม่ดีอาทิตย์นี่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 พี่ด่างขาวสวยๆเลยนะ อันนี้ของพี่แม่ที่คุงนะจ๊ะเดี๋ยวยังไม่ได้ส่ง แม่ที่อำเภอขลุงรวยลาบเดี๋ยวส่งให้แม่เขา นี่นะจ๊ะไม้ใบอันนี้ซิงโกเนียม นี่ไม้บายเยอะนะครับนี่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 อยู่ในถุงนี่บานเลย นี่
ปลาเลยนะพี่พี่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไล่ก่อนไล่ก่อนอะไรทางนี้ก่อนอันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับนี่ ซื้อไปแล้ววินสันต้นนี้ซื้อไปแล้วนะ
รอรอนี่
รอส่งวันพฤหัสใครส่งวันพฤหัส นี่โชคนี่ นี่ กวักด่างนะจ๊ะกวักด่างน้องไม่ค่อยเอามาขายหรอกเพราะว่ามัน มันเป็นแค่ใบเดียวแล้วมัน
มันยังไม่แตกนะพี่แต่มีหัวแล้วนะ
ไปขายมันไม่แตก แต่มันมีหัวแล้วแต่ยังไม่แตกนี่อันนี้ออเรียอัลโบของที่สวนนะกำลัง ทำอยู่ รอขึ้นสูงอีกหน่อยเราจะตัดตัดตัดน้อยไปก็ไม่ไหว
ประกาย
ตัดน้อยไปเนี่ยนะ
ประกายดาวนี่สวยนะรอย
นี่นะยังเคยเคยที่บอกบอกกันเนี่ยมันจะออกเผือกเยอะถ้าขาวเยอะๆใบเสียเนี่ย
มันขาวนะมันชอบขาว
อันที่พี่ที่อุทัยได้ไปอ่ะแจ๋วมากเลยนะไม่เสียนะใบไม่เสีย ดูออโบหนูนะนี่อโบหนูนี่ นี่ออเรียอโบมีไม้เริ่มจากทำเองนะต้นเดียวทั้งนั้นแหละจ้ะ นี่อันนี้ไม้ด่างๆของแม่ค้าเขาผมก็ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ นี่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 อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวเนี่ยประกายดาว ไหน โดเมติคัม
โดเมติกดูนะโอ้โห
อันนี้อันนี้ไลฟ์
พุนลายสวยแต่เนี่ยพุนเป็นรูเลยเนี่ย
ดูคุณ นอนกิน
พวกกินซะแล้วแมลงตั๊กแตน
ประกายดาว
คุมไม่ค่อยจะอยู่นี่นะดูออเรียหนู รอก่อนนะจ๊ะพี่ๆข้างในชอบอะรอก่อนนะ ออเรียหนูลายอย่างนี้เลยนะแต่ยังไม่ได้ตัด <laughs> นี่นี่ประกายดาวที่สวน
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกหน่อยนึงเนาะมันใบ
นี่นี่นี่ใบนี้สวยนะละนี่ดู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 
มันสวยแต่มันยังยังไม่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 ค่อยเด้งเท่าไหร่
ใบยังไม่เด้งนี่เพิ่งตัดนะจ๊ะเพิ่งตัด
ฮะ
อันนี้ตัดไหนอะ
นานแล้วมีผมแรกแล้วจะปลูกใหม่ปลูกให้ใหม่ปลูกจากกระถางชำ
นานแล้วแต่ยังไม่อ๋อ ปลูกแล้วปลูกใหม่รอเด้งเพิ่งออกมา
รอใบเด้ง
นี่หนูจะบอกให้นะโชคที่หนูขายนะ
เออเนี่ยมันเข้าสี
ตอนนั้นนะมันไม่เข้าสีนะนี่หนูเข้าสีแล้วนะ
อันนี้มันเข้าสีแล้วนะ ดูนี่อันนี้สวย
ที่หนูขายในคลิปคลิปก่อนคลิปสิบเอ็ด สิบสองก็มีหมด
เออแล้วหนูบอก
อี พีสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ตอนแรกยังไม่เข้าสีนะนี่เริ่มเข้าสีหนูมากัดนะไม่มีคนชอบนี่นะ
สวยนะมันเป็นพูนดำดำชมพูดำม่วง
มาแล้วนะถ้า ถ้าอีกสองวันถ้ามันแดงกว่านี้หนูขายพันแล้วนะ อันนี้นี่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 ตัวเทพสุดของซิงโกเนียมนี่ ใบบุญด่าง
ลองขายพันพี่ทักมาขายอะไรหกหกร้อย
พันหนึ่ง หกร้อยไปแล้ว นี่นะเนี่ยเนี่ยที่ที่ยังอยู่ตอนที่อยู่ในคลิปสิบเอ็ด สิบสองอ่ะหนูเอามาตากแดดเลย
นี่ดูปะ
นี่มาไล่มาไล่นี่นี่ดูนะมาแล้วขอบมาสีมาแล้ว นี่จะขอบสีมาแล้วหนูมาไล่เลยเนี่ยลองไล่ดู นั่นก็เป็นโชคที่ทำเองนะจ๊ะโชคส่วนมากนี่แอนกัส นี่เขาเรียกแองกัสนี่จะเป็น แถวนี้เป็นซิงโกเนียมเหมือนกันจินนงจินนี่มีนะจ๊ะแต่ยังไม่ได้ทำแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าแนะนำเสนอนี่ประกายดาวประกายดาว
ประกายดาวอันนี้ยกยอด
มีลูกน้องด้วยดูดูประกายดาว
ไกลแล้วนี่ดูชมพูด
นี่ สีชมิพู
ชมพูมากเลยเห็นชมพูไหม
โอ้โห
ชมพูมาเลยนะพี่โอ้ยพวกพวกที่บ้าน
ไปเลยไปเลยไปบ้านก่อนเลย นี่ประกายดาวที่บ้านหนู จะประมาณนี้
อันนี้ไม้ยกยอดไว้
นี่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 ดูดู
ไม้ยอด อันนี้โคนมันอันนั้นยอด
ดูความกายนะ
อันนี้โคนเนี่ยเรียงกัน
นี่อันนี้ยอดนี่นี่อันนี้โคนนี่นี่นี่
แล้วตัดหนอ อันนี้โคนมัน
โคนนี่
อันนี้แค่หน่อไปมั่งแล้ว
นี่แม่ค้าแคะหน่อไปบ้างแล้วนะห้าหกหน่อเลยนะ
นี่ลูก ลูกเขาสวย เนี่ยหน่ออันนี้ไม้หน่อเนี่ย
ลูกเขาสวยนี่นี่เนี่ยไม้หน่อเนี่ยไม้หน่อดูไม้หน่อหนูนะ
ไม้หน่อสวย
ไม่ได้ไม้ตาหนูใช้แต่ไม้หน่อ
ไม้หน่อสวยมาก
นี่นะ
ดูอันนี้ดิ ลายฟอยเลยอะทำไมอันนี้มันลายฟอยเลยอะ
นี่ดูลายเป็นเป็นไทคอนเลยลายกระจายเป็นไทคอนเลยนี่
โอ้ย อันนี้มันกลายลายลายฟอยเลยนะพีๆ
อันนี้ นี่พามาช่มนะจ๊ะไม่ได้ขายนะ
<laughs> อันนี้มันเป็นไม้ตอ
อันนี้พามาชมแต่ต้นไหนที่ที่เคยลงคลิปอะยังอยู่อันนี้หนูก็
อันนี้สวยมากเลย
ทักมาถามหนูได้นะยังอยู่
อันนี้ลายดีมากเลยนะพี่
ลายดีลายดี นี่ก็จะเป็น นี่
ๆอะไรวะ
ดำด่างอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะขวักดำด่างอยู่ตรงนี้แหละหาไม่เจอนี่จะเป็นอันนี้อะไรนะครีมสามสีเป็นแม่พันธุ์
อืม
แม่พันธุ์ครีมสามสีนะจ๊ะ
ไม่ได้ถ่ายตอนที่ยังไม่ตัดตัดไปหมดแล้ว
อืมตัดไปหมดแล้วขวัก
กวากอาโบกับ
อัลโบ
ด่างขาว
ด่างขาวโบราณอัลโบอะไรนี่โชคโชคที่บ้านจะประมาณนี้
หนูก็ยังไม่
สีจะออกเป็นสีสนิมมากกว่า
เห็นแดงอ่ะ
แดงอ่ะ มันมันในกล้องมันจะ drop ไปหน่อยหนึ่ง
อืมไม่ได้สีในกล้องมัน
นี่นะโชคที่บ้านหนูประมาณนี้อันนี้แม่ค้าทำเองนะครับเพาะจากเมล็ดเลยนะนี่ไม้เมล็ดแท้ๆเลย
เป็นปีแล้วมั้งพี่ได้ต้นนั้น
สองปีได้เท่านี้
ปีสองปีมั้งนาน
ดูให้ดูให้ดูอันหนึ่ง
เสียหน่อยใช่ไหม
นี่นี
อันนี้ก็สวย
่
อันนี้ไม่โต
ยังไม่เข้าติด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 
ลาก
ติด
ไม่เห็นไหม
นี่อันนี้ก็สวยนะแต่ต้นนี้ไม่โตช้ามาก
เนี่ย พวกเดียวกัน แต่โตต้นเท่านี้อืมชุดเดียวกัน
มาด้วยกันเนี่ยออกมาเม็ดเดียวกันแต่ดูสิพี่ ไม่โต
ชมพูเยอะ
ชมพูเยอะขาวเยอะเกินนะฮะ
ชมพูชมพูส้มส้ม
เนี่ยจะเป็นเนี่ยโชคในที่ทำทั้งนั้นเลย
ส้มส้มม่วงม่วง
นี่ก็จะเป็นนี่เนี่ยเนี่ยประกายดาวยกยอดดูยกยอดที ยกยอดไปแล้วตอออกมากี่หน่อเนี่ย
นานจัง <laughs> ทีละนั้น
หนึ่งสองสามสี่สี่หน่อ
มันม่วงแดงนะ อันนี้มันแดงนะเนี่ยพี่
อืม นี่จันดำมีลูกกันนะรอก่อนรอก่อนจันดำ ดำด่างของหนูรอก่อนนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ แล้วก็นี่อันนู้นจะไปโชคอีกตรงนู้นก็โชคโชคเยอะ ฝักดำ
เยอะนะ
พวกภูฉลุสตอเช็ค ไม้ใบ ภูอยู่ฝั่งนู้นเลยไหนสุดนู้นเลย
อืมฟูอยู่
อันนี้นี่ดูโชคต้นแม่ต้นใหญ่ของหนูนี่ ยังได้ลูกมาแค่ฝักเดียวอันนี้จะเป็น
เพราะไม่ค่อยจะขึ้น
ขวักด่าง โบราณด่างขาว
อันนี้แม่นะพี่
แดดแรงหน่อยนี่แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย
<laughs> อันนี้แม่นะ
นี่จะเป็นโชคที่ทำ
ขอไว้ก่อน ขอไว้ก่อน ขอไว้ก่อน
โชคที่ทำนี่นะจ๊ะโชคเล็กๆไม้พร้อมมาเลยให้งัด
อันนี้ไม้เพาะเมล็ด ถ้ามันไม่เป็นโรคมันก็จะโตดีนะพี่พี่
อืม มันโดนฝน
อันนี้ อันนี้จากแม่เหลืองเนี่ย
นี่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 จากแม่เหลือง
อันเนี้ย นอนมันชอบกินมาเลยไม่ค่อยขึ้นใบใหม่ พอขึ้นมาแล้วมันกิน อันนี้สวย
นี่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 ลูกอ่ะ
อันนี้จากแม่เนี่ยแม่ต้นนู้น
นี่ลูกฝักนี่นี่นี่ดูสีนะออกกันนะแต่ดูแม่นะนี่
แม่แม่เหลือง
แม่เหลืองเลยนี่นี่เดี๋ยวพาดูแม่ก่อน
แม่เป็นแม่เหลือง
นี่ ดูความใหญ่ของแม่เขานะ
นอนไอ้ไอ้นี่มันชอบกินมันก็เลย
ใหญ่มากเนี่ยแม่เหลืองเลยจ้ะเนี่ย ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่ใหญ่มากมากกระถางนี้เลยนะอยู่กระถางนี้เลยนะ
เนี่ยได้ได้ลูก
ใหญ่มากที่หนูเนี่ยใหญ่มากดูลาย สวยต้นนี้สวยจริงๆ
ให้พี่เขาดูขวากกระพรมแม่ขวากกระพรม
นี่ขวักพระพรหม
ต้นใหญ่ ขวากกระพรมบ้านด่างป้าด่างก็มีนะพี่แล้ว
แต่ยังไม่ได้แคะ อันนี้ขวักพระพรหมบ้านด่างนะแม่พันหนู
อันนี้
นี่นางเงินมีพี่คงเอาไปมั้งยัง
อันนี้
ไม่แน่ใจเนาะ
หน้าเงิน
นางเงิน
อันนี้อันนี้สีมิ้นท์นะ
นี่สี่มิ้นนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้กว่าอินโดอันนี้
กวักอินโดมิ้นนี่หนูว่ามียังไม่ได้ยังไม่มีลูกรอลูกก่อน
แต่ยังไม่มีลูก กว่าอินโดมิ้นท์
นี่ก็นี่ทำไว้
แม่ทำแม่ไว้มันชอบหลุดไง
ตังแม่มันชอบหลุดกวักพระพรหมชอบหลุด
บ้านมันชอบหลุดพี่
เนี่ยกวักพระพรหมบ้านชอบหลุดเนี่ย
ด่างจะจัดใบมันก็เสียมันไม่ค่อยโตนะหนูบอกเลยตรงนี้
อันนี้คือแก๊งแก๊งอันนี้
ดูนะ
สิงกุเนียม แท้ๆเลย เต็มลานเลยตัวเนี้ยทำไว้เยอะมาก ทำจนไม่ไหวอะขายไม่ได้บ่อยอย่างนี้เลยลงดินไว้
ขายไม่ได้ขายไม่ได้แล้วเอา ลงพื้นไว้
นี่กล้วยแดง นี่ฟลอริดารอลูกอยู่ยังหาลูกไม่เจอ นะจ๊ะก็นี่ยังมีตรงนี้ เดี๋ยวพาไปเดินทางนี้ก่อนนี่ นี่ช้างหลุดเขียวแต่เป็นตอนแรกให้ลูกด่างมาตลอดเลยแล้วก็แก่จัดกลายเป็นเขียวไปเลย นี่เป็นไม้ที่ออกจากตู้มา นี่เขาเรียกบุตรบุตรอะไรบุตรซ่อนลายไง
พูดจางขอบ
บุตรด่างขอบอันเนี้ยบุตรด่างขอบนะ
พูดชมพูแต่มันด่าง
บุตรชมพูด่างขอบมันหาด่างไปไหนแล้วไม่รู้
หน้าด่างไม่
ใบด่างหลุดไปแล้วหายไปแล้ว เนี่ยคือบุตรบุตรชมพูด่างขอบ
บอกว่าพอที่บ้านหนูเลี้ยงเลี้ยงไม่ต้องอยู่ในตู้นะพี่
นี่นะจ๊ะนี่อันนี้ทำเอง วานหางจระเข้ด่างก็มีแต่ทำไม่ทัน ไม่รู้ต้นมันไปไหนแล้ว นี่นะนี่ไม้ใบนี่แผงไม้ใบ วางมั่วซั่วไปหมดที่บ้านนะ หยิบอันไหนก็ได้อันนี้อันนี้หยกสยามยังไม่ได้ขายเก็บปั้นฟอร์มไปประกวดสิ้นปี นี่นะนี่นี่พาดูไม้ใบหนูนี่ตัดไปหมดแล้วนะ เนี่ย
ตัดได้
เนี่ย เนี่ยถุงถุงเพิ่งจะเปิดกันเนี่ยนี่
นู่นนะนู่นกองไว้บานนะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย
นี่ ถุงนี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะตัดอบตัดอบตัดอบไม้ใบทั้งนั้นเลย เนี่ยกองไว้บ้านเลย นี่ไม้ใบนี่นี่นี่พิงบานาน่า นะฮะ นี่ลูกลิงกระทิงยังขึ้นมาไม่ด่างเลยไม่รู้มาหายไปไหนแล้วด่าง นี่เขาเรียกสมบัติ ตัวเก้าไง นี่นี่ด่างกายด้วยนะ ตัวนี้ด่างกายด้วยนะสมบัติตัวเก้า กายใบยิกเลยเนี่ย เป็นตัวเก้าสมบัติตัวเก้าด่างกายนี่นี่อโกนี่ เต็มหมด อันนี้ก็คือไม้ริมริมสวนละ เอาไว้บอลกระดาษอะไรไว้อย่างงี้เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยเอาออกจากกระถางมาเอาออกจากถุงมา เพียบเลยทำไม่ทัน นี่จะเป็นพวก อะไรนะ ผูฉลุไม้ใบเยอะ
ไม่ไปเยอะ
ไม่ค่อยได้ไปขายพี่ๆเลยไม้ใบ <laughs> บอกตรง นี่จ้ะนี่นี่ โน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  เอามาลงดินอย่างนี้กันเลย นี่คือแม่พันธุ์ควักหินอ่อนนะดูสิออกมาไม่อ่อนแล้ว หายากหินอ่อนจะทำยากนะจ๊ะบอกเลย
มันชอบเขียว
ทำยากมันชอบเขียวนะนี่ก็คือ พื้นที่ปลูกของแม่ค้าเขานี่กระดาษดำด่างรอก่อนนะรอเยาะรอนอกก่อน กระดาษดำด่างนี่พื้นที่ปลูกของเขา พื้นที่จะทำนี่นะนี่ควัก
ชัวร์
โอเค
ล็อกไป
ไอ้เรียกเคข้าลกวุ่นวายไปหมด
ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
สะดุดล้มทุกทีนะ โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนสนใจต้นไม้ตรงไหน
ไม่ไม่ไม่พาไปดูดูดูแผงนู้น
อ๋อดูดูงูนี่อ่ะเดี๋ยวพาไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน
เออเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน
พาไปดูอีกนิดนึงนี่ อันนี้อันนี้ควัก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  ควักนะจ๊ะควักนี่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 ควักดำควักแคะควักยอดทอง อันนี้แม่พันธุ์ นี่นี่หนูตัดตัดชำอย่างนี้นะนี่ควักด่างนะด่างไม่เยอะแต่หนูปักคำนี้มีหัวมีรากแล้วเนี่ยเนี่ยมีรากออกมาแล้วนะทำทรายง่ายสุด นี่หนูใช้ที่บ้านหนูใช้วิธีทำทรายนี่ นี่นี่นี่ อะไรห่างสำริดนะ ลิ้นมังกรสำริดนี่ ยังไม่ได้แยกเลยนี่ควักหนูควักดำหนูติดด่างนะ ด่างขาวต้นไหนต้นนี้ปะ ไม่เห็นแล้ว ด่างขาวด่างเขียวตรงไหนใบไหนไม่รู้นี่นี่นี่ นี่ติดด่างมองไม่เห็นในนี้ มันติดด่างอันนี้ก็จะเป็นพวกกุ้ง มันจะดูเขียวๆหน่อยสแลนหนูเขียว ซื้อตอนนั้นไม่มีต้องใช้เขียวไปก่อนนี่จะเป็นพวกกุ้ง แล้วก็อะไรนะ นี่แหละฟิพวกฟิโล พวกมาเบิลคิง อันนี้เรามาแนะนำส่วนให้ดูเนาะส่วนให้ดูเนาะ ก็ต้นไม้ยังมีอยู่พี่ที่ อี พี สิบสองอะยังมีอยู่นะยังมีวินสันอยู่ใครสนใจวินสันบอกได้นะแล้วก็ไม้ใบใน อี พี ยังอยู่ แล้วก็เพื่อชอบต้นไหนอะถ้าถ้าแม่ค้าขายหนูก็หยิบให้ดูนี่ก็แก๊งซิงโกเนียมดูปลูกเป็นทุ่งเลยเป็นดงเลย นี่ไม้ใบนี่ซับมงคล นี่เราตัดไปหมดแล้วนี่จะตัดอีกแล้ว ทำไม่ทันไม่ทันเลยไม่ได้ไม่ทันค่ายนะ ไม่ทันไม้มันโต ตัดเสร็จโตเลยตัดเสร็จโตอีกนิดนึงอะพาไปชมอีกนิดนึง นี่มาเบิ้ลมาร์กเบิ้ลมาร์กยังไม่ได้ไปขายเลยนี่สตอเช็คนี่พิง พิงมาเบิ้ลคิงนะแต่ที่บ้านหนูมันติดสีส้มนะ มันเป็นสีส้มนะ orange นะ ดู ชะลุนี่เพือกเลย ทำไม้พวกนี้เห็นว่าทำง่ายมันไม่ง่ายนะจ๊ะทำนี่ Pink Marble King สวนอาจจะดูรกๆหน่อยนะเนี่ย ดูภูเขา หูเขา โอ้โห แน่นไปหมดแน่นทุกดอก อันนี้คือช้างเหลือง นี่ Yellow Flame ขึ้นเสาแล้วนะ เดี๋ยวจะตัดทำนะ นี่ พี่ๆคนไหนรออยู่นี่ แอปเปิลรอยแป๊บหนึ่งให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ตัดไปยัง เอาตัดไปแล้ว อ๋อ แม่ค้าตัดไปแล้วนะ ใหญ่กว่านี้อีกนะที่แม่ค้าตัดไปนี่แอปเปิลมันดูเขียวๆหน่อยนะ นี่นี่อันนี้แพงไหมดิ แผงอะไรไม่รู้ทำไว้หน้าบ้าน ไม้ไม้แดดชอบอย่างนี้ชอบไม้แดด นี่นี่ทองอำพันยังอยู่นะ อยู่ใน อี พี สิบเอ็ด อี พี สิบสอง ก็มีนะ ใครชอบมามาติดติดติด ใครชอบทักมาได้นะ ทักมาได้นะ ยังอยู่ นี่ขวักทำขวักไว้เยอะที่บ้าน อันนู้นเงินหนา โชค นะจ๊ะ นี่เงินหนาต้นใหญ่ขายไม่ได้ ใหญ่เกิน นี่อันนี้จันนาค จันนาคต้นนี้ติดด่าง ต้นนี้ด่างนะ นี่ดู
ด่างแล้ววะทิ้งๆเลย
ด่างวางทิ้งๆอย่างเงี้ย จันนาคด่างนะเนี่ย
ด่างไหม
ด่างเนี่ยเห็นเลยเนี่ยเห็นแล้ว
รอก่อนเดี๋ยวหนูรอก่อนรอ
ด่างเหลืองเนี่ย เห็นเลย
เรื่องหรือส้มก็ไม่รู้มันมีส้มๆ
เหลืองเขียวๆส้มๆเนี่ยแหละ นี่นี่ดูโชค แม่ค้าทำไว้ ปีนี้ลืมเอาผ้ายางคลุมข้างบน ฝนมันตกเยอะ ใบมันเลยเสียไปมั่ง
ต้นเล็กๆก็ใบเสียโชคมีตรงนู้นอีก
ปก ปกติหนูจะคลุมผ้ายางข้างบนเพื่อไม่ให้ฝนมันลง ให้แค่แดดลงอย่างเดียว
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็ใส่ไว้ใต้ร้านหนูลืมไปที่จริงต้องใส่ไว้ใต้ร้าน
อืม นี่นี่อันนี้หนูทำเองบอลยังไม่ได้ขายเลย นะรอก่อนบอลหนูทำเองนะวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะ
อืม
พาชมสวนเล่นๆอ่ะโอเคยังไงต้นไม้ยังอยู่นะวินสันเนี่ยอยากให้ได้ไปถูกๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะก็โทรมาได้ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมอาจารย์แม่ค้าบ๊ายบายพี่ๆหน่อย เจอกันใหม่เดี๋ยวมีต้นไม้อะไรมาให้ชมให้อีกนะ
อ่า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฝากส่วนพ่อรักนู่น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 โลมลูกชายนู่นส่วนพ่อรักไว้ด้วยนะจ๊ะในอ้อมกกอ้อมใจซะด้วยนะขอฝากด้วยนะจ๊ะจ๋านี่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 อันนี้นี่หายากนะอ่ะโชว์ก่อนไปรวยไม่เลิกด่างขาว
มันไม่มีลูกมันไม่มีลูกสักทีเลยพี่เอ้ยหนูก็อยากได้ลูก
มันไม่มีลูก ปกติมันจะเป็นด่างเหลืองอย่างนี้
อ่า
อืมแต่ต้นนี้ด่างขาว
มันดังขา
แต่รอมีลูกอยู่เนี่ยหาลูกอยู่นะจ๊ะ
ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนให้มันมีลูก
อืมไม่รู้ทำยังไงยังหาลูกไม่เจอโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
ลูกมันไม่ขึ้นลูกไม่โต
subscribe ส่วนพอรักหนูด้วยนะแล้วเดี๋ยวเพื่อมีต้นไม้อะไรมาใหม่เดี๋ยวหนูอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ